วัดพระธรรมกาย เพลิดพรายด้วยเพลงธรรม ชุ่มชื่นด้วยเงาไม้คำ เย็นด้วยลำน้ำเลาะเลียว วัดพระธรรมกายสงบคลาย เกาะกลางน้ำเชี่ยว ยึดมั่นด้วยพระธรรมให้หมู่ชน เกาะเหนี่ยวหนีกรรม วัดพระธรรมกาย อบายพ่ายด้วยลำนำ ภาคเพียรสมาธิลำ เกิดเป็นกายธรรมโชติช่วง วัดพระธรรมกายละไม้เชตวัน ในการลวง แสงที่ไกลสว่างส่องทางลวง ธรรมกายโชติช่วงนิรันดร์
เส้นทางสวรรค์นั้นมี ย่อมมีสิ่งดี เพื่อลี้หลีกภัย เส้นทางสายกลางนั้นไง หลบลี้หนีร้ายพ้นได้ทุกอย่าง กระจ่างด้วยสุขกลางใจเหตุภัยไม่อาจติดตามในกล งคือหนทางข้ามวงน้ำแห่งทุกภัย
กระจ่างด้วยสุขกลางใจเพศภัยไม่อาจติดตามในกลางคือหนทางข้ามทุกภัย
หนทางช่วยกันนั้นมีธรรมรังสีจะชี้สายกลาง ไม่ยอมให้ใครเข้าขวางด้วยธรรมสายกลางจะใช้ช่วยคน
กระจ่างด้วยสุขแห่งธรรมจะนำภัยให้ปลดพ้นนำทางให้หายมัวมนนำคนพ้นจากกรรม
กระจ่างด้วยจิตสดใสมิยอมให้ใครเข้าขวางสายกลางคือทางสว่างกว้างและปลอดภัย กระจ่างด้วยสุขกลางใจเพศภัยไม่อาจติดตามในกลางคือหนทางข้ามวงน้ำแห่งทุกภัย
กระจ่างด้วยสุขกลางใจเพศภัยไม่อาจติดตามในกลางคือหนทางข้ามทุกภัย
หนทางช่วยกันนั้นมีธรรมรังสีจะชี้สายกลาง ไม่ยอมให้ใครเข้าขวางด้วยธรรมสายกลางจะใช้ช่วยคน
กระจ่างด้วยสุขแห่งธรรมจะนำภัยให้ปลดพ้นนำทางให้หายมัวมนนำคนพ้นจากกรรม
กระจ่างด้วยจิตสดใสมิยอมให้ใครเข้าขวางสายกลางคือทางสว่างกว้างและปลอดภัย
เช้าตรู่ ของวันใหม่ ตะวันฉาย บัวใบใหม่ปริมน้ำ ช่ำชุ่มน้ำค้าง วับวาวสลางลำน้ำเพชรโนดรุจี กลั่นเกล็ดใส เพชรละลายจากฟ้า เจิดแจ่มจ้า กว่าน้ำในนาที เปล่งราศี งามเช่นนี้ ด้วยหวังที่จะกอบการอุดม ห่วงนาทีดล ก็เกิดบุคคล บนแผ่นดินกลางน้ำ คืออุโคตน้ำสามโลกสว่างพระธรรมการุณา สดมีแก้วน้อย ลอยละจากฟากฟ้า กับปรัชญา พุทธบารมี เปล่งศักดิ์ศรี งามเช่นนี้ เพราะหวังที่จะกอบการอุดม
ด้วยพลังมัน
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตันติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตันติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตันติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อันมยังปัญจสิกขาปทปทังพนามะเส ปานาติปาตาเวรมณี อันทินาทานาเวรมณี กาเมสุมิชฌาจาระ เวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัญชาปมะทฐานาเวรมณี ห่วงบุญห่วงกุศลที่ใหญ่มาก แปดประการ ที่การถึง พระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อกูลเพื่อความสุข อันนำมาซึ่งสิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติ เราได้สมาทานกันไปแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข บุญทำร้านจิตให้ผ่องใส บุญเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญดัดรวนวิบากกรรม ทั้งหลายในการก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ที่เราก็จะต้องมี ที่เราก็จะต้องทำ ที่เราก็จะต้องทำให้มาก บุญมีมากอุปสรรคน้อย มีน้อยอุปสรรคมาก จึงควรสั่งสมบุญ ให้มาก สั่งสมบุญให้สม่ำเสมอ สั่งสมบุญอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งบุญนั้นเป็น บารมี เป็นบารมีที่ ทำให้เราคุ้นเคย เคยชิน แล้วก็ช่ำชองแล้วก็เชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญ ในการสร้างบารมีนั้น เมื่อมีบารมีมาก จิตใจก็จะ มีความแช่มชื่น มีความสุข และ